ครับ สวัสดีครับผม วันนี้มาพบกับผมเพชรปัญญานะครับ วันนี้เรามาเสนอที่ดินโฉนดนะครับ ที่ดินนาข้าวนะครับ เนื้อที่ห้าไร่สามงาน เก้าสิบแปด ตารางวานะครับผม ที่ดินของเราตรงนี้อยู่ใกล้กับคลองบางสองร้อยนะครับ นี่ครับ พื้นที่แปลงที่ดินของเราก็อยู่แปลงตรงด้านนี้เลยนะครับผม นี่ครับ ที่ดินของเราเป็นแปลงนาข้าวนะครับ อยู่ตำบลธรรมเสนนะครับ อำเภอโพธารามนะครับ จังหวัดราชบุรีนะครับผม ที่ดินแปลงนาข้าวนะครับ อยู่ติดคลองบางสองร้อยนะครับ นี่ครับเป็นคลองน้ำนะครับ คลองน้ำคลองบางสองร้อยนะครับ นี่ครับ ด้านหน้าก็มีถนนลาดยางนะครับ มีถนนสาธารณประโยชน์นะครับ มองเห็นวิวภูเขาไกลๆเลยนะครับ มองเห็นวิวภูเขาสวยเลยนะครับ ด้านโน้นนะครับ ที่ดินตรงนี้ก็อยู่ใกล้กับตลาดนัดธรรมเสนนะครับ อยู่ประมาณ สองจุดแปด กิโลนะครับ อยู่ห่างจากตัวเมืองราชบุรีก็อยู่ประมาณ สิบแปด กิโลนะครับ ห่างจากกรุงเทพประมาณ เก้าสิบสี่ กิโลนะครับผม ที่ดินของเราตรงนี้ด้านหน้าติดถนนหันไปทางทิศตะวันตกนะครับผม นี่ครับ ทางที่เราเห็นติดคลองบางสองร้อยก็อยู่ทางทิศตะวันตกนะครับ มองเห็นวิวภูเขาตรงด้านโน้นเลยนะครับผม เดี๋ยวเราไปชี้แนวขอบเขตนะครับ ที่ดินตรงนี้เป็นแนวยาวนะครับ แนวยาวเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ นี่ครับ ด้านหน้าของเราความกว้างอยู่ที่ประมาณ สามสิบ เมตรเท่านั้นนะครับ ประมาณ สามสิบ เมตรนะครับ เริ่มตั้งแต่ตรงประมาณนี้นะครับผม ด้านหน้านะครับ สามสิบ เมตรนะครับ ด้านหน้าตรงนี้ก็ยาวไปสุดประมาณ สามสิบ เมตรนะครับ พื้นที่ลึกเข้าไปด้านในก็อยู่ประมาณ สามร้อยสามสิบ เมตรนะครับ เป็นแนวยาวผืนผ้ายาวเลยนะครับ ตามแนวธงขาวๆตรงนี้ไปเลยนะครับ ด้านท้ายก็จะมีคลอง ติด คลองชลประทานอีกนะครับผมนี่ครับพื้นที่ของเราเป็นแปลงนาข้าวสวยๆนะครับ เนื้อที่ตรงนี้ห้าไร่สามงานเก้าสิบแปดตารางวานะครับเราขอเสนอขายอยู่ที่ไร่ละ ห้าแสนห้าหมื่น บาทนะครับ ห้าแสนห้าหมื่น บาทพื้นที่ตรงนี้ ไฟฟ้ายังมาไม่ถึงนะครับไฟฟ้ายังมาไม่ถึง น้ำประปาก็ต้องต่อมาจากเพื่อนบ้านตรงประมาณนี้นะครับที่มีสวน เกษตรนะครับที่ดินตรงนี้เหมาะที่จะทำเป็น สวนมะพร้าวน้ำหอมนะครับสวนมะพร้าวน้ำหอมสวนผลไม้สวนพืชผักอะไรต่างๆนะครับ ระบบดินก็จะเป็นดินนาข้าวดำๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราให้ดูดินนะครับเป็นดินเหนียวดำนะครับผมเหมาะที่จะปลูกมะพร้าวน้ำหอมมากๆนะครับในโซนนี้ พื้นที่ข้างเคียงก็ปลูกมะพร้าวน้ำหอมเยอะนะครับ นี่ครับให้ดูจากข้าวนะครับนี่ครับนี่คือ เป็นแปลงนาข้าวสวยๆเลยนะครับตอนนี้ก็ใกล้จะได้ เก็บเกี่ยวแล้วนะครับผมนี่ครับวิวทิวทัศน์แปลงนาข้าวสวยๆตรงนี้ อยู่ตำบลธรรมเสนนะครับติดคลองบางสองร้อยนะครับเดี๋ยวเรา เดินเข้าไปชมด้านในกันนะครับ ที่ดินตรงนี้ เราสามารถนะครับที่จะ ขุดเป็นโคกหนองนาปลูกบ้านทำสวนผสมนะครับอยู่ใกล้ชุมชนนะครับ ใกล้ชุมชนใกล้ชุมชนวัดแก้วฟ้านะครับท่านใดที่เคยมาคลองบางสองร้อยก็จะ มาเที่ยวมาชมนะครับเป็น เป็นคลองน้ำนะครับคลองบางสองร้อยเป็นคลอง ใหญ่พอสมควรนะครับนี่ครับบรรยากาศโดยรอบๆของแปลงที่ดินนะครับที่ดินของเราอยู่แปลงตรงด้านนี้เลยนะครับ ท่านใดนะครับสนใจก็โทรมาได้นะครับที่ศูนย์ แปด แปดนะครับ สี่ ห้า สองครับหนึ่ง เจ็ด หก แปดนะครับกับผมเพชรปัญญานะครับ นี่ครับที่ดินของเราเป็นโฉนดคุดแดงนะครับ ที่ดินนาข้าวนะครับผม ท่านใดสนใจนะครับก็ติดต่อ กันมาได้นะครับทางเราก็ยินดี พาชมนะครับในแปลงที่ดินจริงนะครับผม ครับแนวยาวลึกเข้าไปสาม ประมาณสามร้อย สามสิบเมตรได้นะครับ ครับพื้นที่ของเราเป็นแนวสี่เหลี่ยม ผืนผ้ายาวนะครับท่านใดสนใจก็โทรมาได้นะครับผมสวัสดีครับ